แบมแบมน่ารักมากเลยอะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความธรรมชาติสูงมากอันนี้แบบชื่นชมมาก แล้วเขาก็นั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็พูดขึ้นมาพี่ มีแฟนไม่ใช่หรอ คือเราก็ต้องคิดเพราะว่าเราเพิ่งเลิกใช่ไหมเราก็อ๋อโอเคเอาเราก็คงคิดว่าอ๋อพี่นิกกี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เออ
พี่ก้าวไม่ใช่หรอ หน้าไอวีลอยพึบขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> ผิดผีไปหมดมันก็บอกแบมแป๊บนึงนะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นก้อยกับก้าวหรอ แล้วเขาก็เลยบอกว่าคลิปไงแบบออกคลิปแล้วเป็นแฟนกันไม่ใช่หรออะไรก็คือรีบบอกวีเลยว่า เป็นไงจริงๆคนที่คบก้าวไม่ใช่เธอจ้ะ คือฉันวีก็ด่าค่ะ ว่าไปซุ่มเมื่อไหร่ แบมก็หรอ หรอเหมือนเขาน่าจะเข้าใจสิ่งนี้มานานแล้วอะเพราะว่าแบบเออก้อยกับก้าวจิรายุเป็นแฟนกัน อะไรประมาณนี้แต่พอบอกเขาก็ขำๆค่ะน่ารัก
ว้าวุ่นไหมคะทีนี้
วาวุ่น
ว้าวุ่นไหมเอาเรา
เราก็วาวุ่นเลยเดี๋ยวกลัวโดนเพื่อนด่าเลย
ไม่หรือว่าไอ้เราก็สวยซะด้วยสิ
<laughs> ก็จริง <laughs>